เอามาอีกมาอีกไหนมันอยู่ไหน
สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ
มา
วันนี้น้องภูมิมารีวิวรถไฟครับ
มา
น้องภูมิรีวิวรถไฟให้ดูหน่อยครับ
เอาไปดู
โอ้
เอา
รถไฟสวยจังเลย
ดูฟัง
มี4ขบวนเลย อ่าน ไปแล้ว
เอ้า
อ้าวหันมันกลับมาเร็ว
หันกลับมาลูก
หันกลับมาทางนี้ครับ
บอยไปหายาย
อ้าว เอาขบวนมาด้วย
ขบวนมาด้วยเลยขบวนมา
ขบวนต่อกันเร็วๆอ้าว
ได้
เอามาตัวนั้นมาอีก
ให้รันมาต่อไป
ภูมิดีใจได้ รีวิวรถไฟ
เอา
ให้รถไฟของเล่นใหม่ครับ
หนียังบอก
ไปแล้วนั่น หันกลับมา หันหัวมันกลับมาครับ
ก็ไฟจับนะแม่ จับไม่เป็น
โอ้ ย
ไปเอามาไปเอามา
ขายมา
มาเร็วๆ
<laughs> อ้าว
มานั่ง เดี๋ยว
ต่อกันไว้แล้วก็น้องภูมิก็หันแต่หัวมัน
วิ่งไป
หันแต่หัวมันไปครับขบวนมันจะได้ไม่หลุดครับ
ไปนู่นไปมีล้อด้วย ตัวใหญ่ดูล้อไป นี่ ไม่ทำ
ภูมิก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผม
ยังไง
<laughs> ทำยังไง
ไม่ดูนก ให้พ่อจับไปตรงนี้ ให้มาอยู่ตรงนี้
มาให้ยาย ดูออกข้าง ออก
ผมดีใจได้เล่นรถไฟครับ
หนึ่ง
ผมดีใจได้เล่นรถไฟ
สอง หนึ่งสองหนึ่ง
ผมจับหัวมันออกมาไม่ต้องยกนะ ถ้ายกมันก็จะหลุดมาตัวเดียวนะครับเด็กๆมันเป็นแม่เหล็กต่อกันครับมันมีแม่เหล็กต่อขบวนนะครับ
มา ไม่ได้จ้า
มันเป็นแม่เหล็กต่อกันครับผมถ้ายกขึ้นมามันก็จะหลุดจากขบวนครับผม
ได้ เดี๋ยวขบวนให้มันไปให้มันไปมาโชว์ตรงนี้
ภูมิดีใจได้รถไฟใหม่เฮ้ <laughs> เอ้ อ้าวไอ้คันหลังทำไมไม่มากับเพื่อนเนาะ
แม่แม่ต่อให้มัน
นี่ไป
ปีนมันจะปีนมันเลยยก
ไปแต่หัวมันเลยเหรอลูก
ดู
โอ้ยไปแต่หัวเลยครับ
มันมาไปขบวน
ปุ๊บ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 นี่
<laughs> ภูมิสนุกใหญ่เลยครับ
ไป นี้
ภูมิสนุกใหญ่เลยได้รีวิวของเล่นใหม่
เดี๋ยวไป ทางนี้ นี่ทางนี้
รีวิวรถไฟให้ชมครับ
รีวิวไฟ ดูล้อมัน
เหรอน้องภูมิรีวิวรถไฟเหรอ
ไปแล้ว
<laughs>
ดูมันล้อมัน
ผมชอบมากเลยครับเวลาได้ของเล่นมาใหม่
ดู
ก็จะเห่อของเล่นใหม่ครับ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ <laughs> ผมบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย FC ก่อนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายส่งจูบจุ๊บ เอ
ไป
สวัสดีครับ
ดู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 